แล้วมันก็มีคนถามเข้ามาเยอะแยะนะครับว่าสำหรับสายเนื้อแบบกูถ้าจะเลือกแดกปิ้งย่างสักร้านหนึ่งกูจะเลือกร้านไหนและในวันนี้นะครับกูมีร้านเด็ดนะฮะแถวถนนร่มเกล้าที่กูอยากจะแนะนำให้พวกมึงทั้งหลายนะฮะได้ลองมาแดกกันดูสักครั้งในชีวิตและร้านนี้นะครับมีชื่อว่าร้าน KQ Yakiniku and Sushi นะฮะเป็นร้านปิ้งย่างยากินิคุนะครับที่มีเสิร์ฟทั้งแบบ à la carte และก็บุฟเฟ่เช่นกันนะฮะและตอนนี้นะครับในจานนี้ที่คุณกำลังเห็นอยู่นะฮะนี่มีทั้งเนื้อไทยวากิวนะฮะและรวมไปถึงเนื้อวากิวญี่ปุ่นนะฮะเพราะจริงๆแล้วร้านนี้นะครับเจ้าของร้านนะฮะเป็นเจ้าของซัพพลายเออร์ผู้นำเข้าเนื้อวัวญี่ปุ่นอันดับต้นๆของประเทศไทย ซึ่งซัพพลายเออร์เจ้านี้นะครับเขามีชื่อว่า KK&K นะฮะเป็นผู้ supply เนื้อวัวญี่ปุ่นให้กับร้าน Gentle Butcher ของผมด้วยเช่นกันครับผมและสำหรับใครนะครับที่คิดว่าร้านนี้นะฮะมีแต่เนื้อวัวผมบอกเลยว่าคุณคิดผิดอย่างมหันต์เลยเพราะร้านนี้นะครับนอกจากเขาจะเด่นทางด้านเนื้อวัวนะฮะเรื่องซีฟู้ดก็ไม่เป็นรองใครนะฮะอย่างตัวที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับนี่คือเนื้อหอยเชลล์ฮอกไกโดนะฮะที่ผมบอกเลยนะครับว่าเนื้อเขาแม่งโคตรหวานโคตรฉ่ำแบบสุดๆแม้แต่จานนี้นะครับฟอกาซูชินะฮะผมบอกเลยว่าฟอกาเขาแม่งสุดมากและสำหรับไอตัวที่ผมกำลังคีบเข้าปากในตอนนี้นะครับนี่คืออากาไงนะฮะซึ่งก็คือเนื้อหอยแครงญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้ผมโคตรชอบและสำหรับใครนะครับที่เป็นสายโฮตาเตะนะฮะที่ร้าน KQ นะฮะเขาก็มีให้กินแบบไม่อั้นและนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีวัตถุดิบญี่ปุ่นนะฮะให้เลือกกินอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอิคุระนะครับไข่ปลาแซลมอนเสิร์ฟมาแบบซาชิมินะครับปลาคัมปาจินะครับตัวนี้ไม่ใช่ฮามาจินะครับเกรดดีกว่าฮามาจิอร่อยกว่าเยอะครับปลาตัวนี้และอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะที่คุณห้ามพลาดนะครับนี่คือ oyster นะฮะหรือหอยนางรมนะครับและตัวนี้นะครับไม่ใช่หอยนางรมเกาหลีนะฮะแต่เป็นหอยนางรมที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นผมบอกเลยนะฮะว่าหอยญี่ปุ่นกับหอยเกาหลีนะครับความอร่อยแม่งคนละเรื่องและสำหรับใครนะครับที่อยากมาทานบุฟเฟ่ร้านนี้นะครับเขามีเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 399 บาทแต่ตัวที่ผมเลือกกินนะฮะคือ 1,299 เป็นตัวท็อปที่สุดของร้านนี้ท้ายคลิปนะครับจะขึ้น location ไว้ให้นะฮะปักหมุดแล้วไปกันได้เลย